เลขสูตรมาล่างพอเพิ่นเฮ็ดให้ยายก็เฮ็ดมาแต่ใดแต่ว่ายายบ่ให้ผู้ใดจนเวลาเพิ่นขอยายก็ให้
อ
โอ
ถ้าบ่
้
ืม
ขอยายก็บ่ให้
เข้าบ่อยไหมครับคุณแม่
เข้าบ่แม่
บาอย่างโดนบ่เกินสองงวด เลขสูตรล่างสูตรบนบ่ได้กลับแต่เลขวิ่งตลอดเลข
ถ้าเกิดหลุดนี่คือเข้าสองงวด
นี่เด้เลขเล่านะ
วิ่ง
ของคุณแม่นี่คือล่างอย่างเดียวเหรอครับ
ทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ไม่ต้องกลับด้วย
ค่ะถ้าออกตรงๆยากที่จะกลับ
โอ้เอา
ยากที่จะกลับปะโท
คำนวณให้ลูกเบิ่งสดๆเนี่ยแม่เอานี่เอาปากกาใหญ่ลูก
อ่ะคำนวณให้ลูกดูหน่อยครับแม่ครับ
เจอโดยบังเอิญนะคะ แต่ว่าไม่ถ่ายเห็นหน้าแม่นะคะวันนี้
วันนี้เอาข้าวมาขายเหรอครับคุณแม่
แม่บ่มีเงินซื้อปลาทู
ไม่มีเงินซื้อปลาท
บ่มีเงินซื้อข้าวกิน
ู
บ่มีเงินซื้อกับข้าวกินกินกัน
บ่
เมื่อคืนนี่มันกินข้าวกับอัน โอ้ยเขาตักแกงเสียนไหโน่นสูงถงหนึ่งเลยได้ไม่กินไป
นี่ เมื่อเขา
ครับ
มันมี
อีหยังก็
221
221บน
221บน
ล่าง38
2 3
21
4
บน
5 6
แม่เพิ่นหาค่าเขาวกับเขาวเนาะค่ะเพิ่นได้เฮ็
7 8
นี่มันเขาเฮา
ดสูตรให้ฟรี
อืม
นี่เขาเฮา เขาเฮา93
บัดนี้ล่าง
ตัวล่างเฮ็ดนั่นได้93
ต้นล่างออกตัวไหนก่อนแม่
ล่างออก38ครับแม่ครับ
38
3
38
38
8 8 9
อืม
10
เพื่อได้ค่าปลาทูให้คุณแม่เนาะ
1 2 3 4
ห้า
5จ้ะ
นี่มันเข้ากันนี่
อันเอาเลขวิ่งอยู่บ่
วิ่งด้วยครับแม่วิ่งไม่เคยหลุดเลยเหรอครับแม่
เอา
จ้ะ1 2เฮ็ดให้เบิ่งซื่อดอกเนี่ย
อืม
3 4ถ้ามันเป็นตาก็จังนำตามเลขเพิ่น
โอ้
6 7 8
อันนี้สูตรของพ่อเรา
9แม่นสูตรพ่อเบิดแม่
สูตรพ่อนะ
สูตรห้อยพ่อเบิด
มูลมั่งของพ่อเรา
โอ้บ้านเรานี่คนทำสูตรหลายเนาะ
อืม
เพิ่นบ่มีเงินซื้อกับข้าว
ครับ
อันบนเนาะ8 2เนาะโอ้8
38
3 8
ล่าง
ล่าง38
บน21ครับแม่
ล่าง3 8 8 9 10 1
เอา อืมอันนั้นบนนี่ล่าง
2 3นี่แม่นาค4 5 6นี่ได้จ้ะมันสิวิ่งนี่มันแต่ว่ามันวิ่งหลายตัว3ตัวนะ
ครับ
จ้ะ
จ้ะซุ่มนี้ตัด จ้ะ วิ่ง 1วิ่ง
วิ่งตัวไหน แม่เขียนทั้งใต้ไว้ก็ได้
แม่เขียนข้างใต้ไว้ก็ได้ครับแม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าตัวอยู่เก้าตัวอยู่
เขียนไว้ข้างล่างก็ได้ค่ะเลขวิ่ง
แต่ว่าบนล่างเกเบิ่งเอาเด้อ
ครับผม
คือเป๊ะๆเลยเลขแม่บ่ต้องกลับ
ยายจำบ่ค่อยได้
อืม
หนึ่ง เก้า
ห้างเทียงกับครับ
ห้า
ห้างเทียงกับว่าครับ
เอ้ยว่าจะเห็นว่าแหวนวิ่ง
วิ่งยักโตเลยนี่
ล่างก็วิ่งสามบนก็วิ่งสามแต่มันนี่ไปตัวไหน
อืมเอาแยกบนแยกล่าง
ใส่ละใส่ละใส่ละสาม
นี่ได้คอยคิดไว้แม่วิ่งหนึ่งวิ่งเก้าวิ่งห้า หวดสิมาเนี่ย
ครับ
วิ่งสามตัวป่ะนะ
เออแต่มันหลายตัวยังว่าไว้
วิ่งสามตัวมันก็ขาดทุนนี่
บ้านนี้
ถ้าสองตัว
ขาดอยู่ติแม่
เออ
บ่เป็นหยังค่ะเขียน
บ้านนี้
ให้เพิ่นเรียกวิ่งเอาให้เพิ่นเรียก
ไว้นี่
ให้เพื่อนเรียกเอา
วิ่งเอา
ล่างมีตัวไหนครับแม่
แต่ว่าเก่งให้เพื่อนเบิ้งซื้อให้เพื่อนเรียกวิ่งเอา
ให้เพิ่นเรียกวิ่งเอา
แม่จับคู่ให้นำแน่
8 6 2อันเลขวิ่งนี่แม่จับคู่บ่ได้อันนี้จับคู่เลยนี่มีแต่สื่อเลยนี่เนี่ย
โอ้
โอ
บ่ต้องก้ลับ
โอ้ครับผมครับไม่ต้องกลับนะแม่เนาะ
จ้ะ
จังเรื่องเราก็ได้
โอ้
เขาตรงๆบ่ต้องกลับ
จ้ะอันนี้ก็วิ่งเนาะ
แม่เพิ่นบ่มีเงินซื้อซื่อเนาะ
จ้ะ
มันผูก
เอาข้าวมาขาย
แม่
ไฟเขาก็ตัด
บ่เล่นแม่บ่เล่น
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับแม่
แม่บ่เล่นแม่ให้คนแม่สิบ่เล่นเลย
ไฟ ไฟเขาน้ำก็ตัด
โอ้คัน
อืม
ตัดไฟน้ำข่อยเอาขึ้นมาแล้วยังไฟ
แม่ให้คนแม่สิบ่เล่น
เด้
ครับ
อ่ะอันนี้แล้วแล้วบ่เอ้า
จ้ะยังหก 8 6 2นี่มันล่ะมันวิ่งกันสี่ละสามตัวนี่ล่ะล่างบนเด้อเบิ่งเอาจื้อเอาเลื่อ้นแต่ว่าอันนี้ก็ล่างบนแต่ว่าบ่ให้กลับซื้อตรงเลย
ครับผม โอ อ่ะ
บ้านแม่อยู่ไกลบ่
ครับผมโอ
นี่ทัดห้ลังสองหลังไป
โอ้พอดีล่ะมาลามาหาแม่ตู้สิได้แวะหาเนาะ
จ้ะ ขอบคุณนะเจเด้อย้ายไปกันค่ะกัน
เดี๋ยว คุณเดี๋ยวครับคุณแม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
จะมาเอิ้นเก้เอิ้นลูก
เล่นลูกดีกว่าครับ
เก้เก้คือ
โอ้
จ้า
พี่คือป้า
ลูกเจ เจ
เอิ้นลูกซะแม่
โตเท่าแล้ว
เจ
แม่ไอ้ลูกขอถามเนาะ
เอิ้นลูก
อืม
คือสูตรนี้ได้มาจากคุณพ่อเหรอครับ
พอมานั่งพอ
เขาอืม
บานี้ย้ายไปสมัยนั้นย้ายเบา
เอาทำบุญกับคุณแม่เนาะ
อาทำบุญกับ
ความ
ทำบุญ
คุณแม่เนาะแม่คือบ่
กับคุณแม่เนาะ
โอ
มีข้าวมีน้ำกิน
้ ย แม่บ่มีแล้ว
อัน
อัน
แม่บ่มีหยัง
ลูกให้แม่ไปซื้อกับข้าว
อันนี้ให้ไว้ซื้อกับข้าวครับคุณแม่ครับ
จ้า เอาถือเอาข้าวก็ซื้อน้ำต่าง
ไก่เด้
ครับส
หาก
อลูกหลานเอ้ยลำ
าธุครับคุณแม่ครับ
สาธุ
ไม่รวยรวยแล้วเลยอีกเลขที่เอาไปน้ำพวกแม่
ค่ะ
บุญมีก็มาก็เจ้าก็เจ้ามาเนี่ยมาหาแม่ละ
ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
เอาเจ้าแม่ก็ได้ให้แนวนี้
ใกล้บ้านแม่ตุ
ครับ
นี่แหละล่ะสันละถัดหลังไปหลังที่สามก็แม่น
โอ้คุณแม่อืม
ถ้าว่าเห็นหงตกเตียงข้อเรายังไม่ทันไข้อยู่นี่
ตา ครับ
เนี่ย
ตาก็บ่เห็นหง
แม่ครับ
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
จ้ะ
ตาบ่เห็นหงข้างหนึ่ง
มันเสียคือว่าข้อตกเตียงเสียบกระดูกข้อเรากับไหล่
อืม
05นี่
เรา
ครับก็คือว่าสูตรนี้ได้มาจากคุณพ่อ
นี่ 93
มาลังพ่อสอนให้ก่อน
แต่เราไม่มีปัจจัยที่จะไปซื้อใช่ไหมครับคุณแม่
ไม่
แม่บ่มีฮอดอัน เงินซื้อกับข้าวติ
จ้า
อื
แล้วมัน ส่วนมากคือไม่ต้องกลับใช่ไหมครับสูตรของ
ม
ค่ะเลขส่วนมากสิบ่ให้กลับเลยตรงๆออกตรงๆเลยจ้ะ
คุณแม่ อา
อันซื้อแบบนี้แม่นบ่แม่แอดซื้อสมมุติว่า93
ฮะ
93จังซี่บ่
ขันล่างกับ 93 แล้วแม่บ่ต้อง
ครับอันนี้ก็
สมมติ
กลับ
มาเจอโดยบังเอิญนะครับ FC ครับ
มันบ่ได้กลายเป็นตรงสิคันสมมุติว่า 04จะก็04ลงสิบ่คัน
เออ 64 อายุแม่แล้วเพราะว่าแม่ตกเตียง
โอ้ข่อยทายอยู่ข่อยดึงไป
อืม
มันซวยคอเสียบดินกระดูกร้าวก็เลย
แม่
แล้วมัก 64
แม่มัก 64
ค่ะก็เลยบอกหมาหมามันมาอาศัยอยู่มาเลี้ยงมันมันออกลูก
มันก็บ่มี 64 ล่ะคำ
ก็เลยบอกหมาว่า
เขียนไง
มึงมาออกลูกนำยายมึงให้โชคยายเลยยายสิซื้อเลขนำลูกมึง
94 โอ้
บอกหมาเนาะแล้วก็เอาแต่
แม่สีเนาะ
แม่ลี
โตผู
แม่ลี
้ บ่ต้องเอาโตแม่บอกเขาน่ะ
ครับ
ออกหกโตมีแต่โตผู้คือยายขอ
ครับผม อ๋อ
ยายก็เลยตีใส่ 64ตรงกันกับอายุยาย64
64นะแม่เนาะ
65 อย่าง
ครับ
มันคือบ่มีอะ
โอ้ยมาเจอคุณแม่โดยบังเอิญอัน
อิหยังแม่
มันคือบ่มี
นี้บน มีล่าง
อันไหน
นี่ล่ะ
อันนี้เลข
โอ้
ใส่บนล่างไปเลย
หมาน่ะบ่ เลขอายุข่อย
อันเลข
ครับ
บ่
เลขนะ
เป็นเลขสูตรของคุณแม่นะครับผม
อันนี้แม่นี่แม่มันคือบ่มี 64
แม่ยางโดดมันบาทสองงวดแล้วเลยอีพอนะ
มันมี 64อันเนี่ยอายุซื้อซุมนี้โลด
นั่นน่ะ โอ้งวดสิมาเนี่ย
อืม
มันมี
เป็น
ขอบคุณขอบคุณเด้อไปใส่มาใส่
แนวทางของคุณแม่นะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่
แก้วขาดปลอดภัยทุกหม่องสุ
ส
เดี๋ยว
ที่
าธุ
แม่อัน
สุขกายสบายใจยายได้กิน
ครับคุณแม่
ลูกขอ
ในใจ
ที่เอามาขายเหรอครับเนี่ย
เขาแม่ไปเฮ็ดนาสมบ่จั่งใดคือได้
บ่
บ่แม่ไปหามาเอาปูไปแลกบัดนี้
มีข้าว
โอ
แม่บ่มี
หาคนปูก็ไป
้
เออก้นปูก้นหอยไปขอเขามาบัดนี้บ่มีเงินซื้ออั่นพริกก็บ่มีจักหน่วย
ขอข้าวขอน้ำตามบ้านเนาะ
ครับ
อืม
มีแต่ชูรส
อ๋อข้าวนี่คุณแม่ก็ไป้
โอ ยถูกเลขแน่แม่สิเฮ็ดถุงยังชีพมาให้
เอาปูไปแลกมา
จ้ะ
แม่
แล้วก็เอาข้าวมาขายอย่างนี้แหละครับคุณแม่
ก็มาต่างมาขอนำแม่ข้าวใหม่ได้มาค่ะแล้วพอได้เราได้กินข้าวใหม่นำซั่นดอก
โอ
ครับผม
ไปขอจัก 20 บาท
เนาะวันนี้
เออ
้
อ
เงินมันเอาลูกเราเหลือื 3 บาทเหลือ3
ม
บาทมานี่เขา
นั่นล่ะย่า
อืม
น้อยออกมาพอดี
เอาลูกหลาแม่ไปก่อนจ้ะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่เดี๋ยวจะไปหาที่บ้านนะครับคุณแม่นะ
โอ้เพิ่นบ่มีเพิ่นอยู่จั่งใดล่ะอยู่
ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ลีนะครับเนาะครับก็บางทีก็น่าสงสารคุณแม่นะครับเนาะ
เลข
ก็มีสูตรนะครับผมมีสูตรมาแบ่งปัน FC นะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็เจอกันโดยบังเอิญนะครับ FC ครับสูตรของคุณแม่คือไม่ต้องกลับนะครับผมก็วันนี้ก็ได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่เนาะก็คือว่าไปหาปูเพื่อจะเอาได้เงินมาเอาปูไปแลกข้าวแล้วเอาข้าวมาขายนะครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ